สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่แดนไกลนะคะ สวัสดียามเช้า เอาท้องฟ้าสีส้มมาให้ดูค่ะ กำลังตีรถกลับบ้านนะคะตอนนี้ กลับเฮือนกลับซานมาเด้อขวัญเอ้ย มาเฮือนมาซานเด้อ พุ้นแล้วเพิ่น เอาท้องฟ้าสีสวยๆ มาให้ชมนะคะ ในระหว่างการเดินทางนะคะ กลับเข้าไปสู่โหมดหนาวค่ะ จากร้อนไปสู่หนาวแล้ว เข้าสู่โหมดหนาว โอ้ย แต่ว่ายามร้อนแมงเว็นก็หลาย ยามหนาวบ่ค่อยมีแมงเว็น แต่ก็หนาวหนาว Save some for me, please. นี่นะคะ ท้องฟ้าสีส้มๆ มาให้ดูนะคะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะ อยู่ทางบ้านเฮา ดำนาดำไฮ่หรือว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ โอ้ย เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า แปลกตาไหมจ้า นี่นะคะ เอาทิวทัศน์ระหว่างทางมาให้ชมนะคะ กับแสงทองของท้องฟ้า ตื่นเช้ามาก็ให้ทุกคนพบเจอแต่ความสดใสในชีวิตนะคะ เฉกเช่นดังแสงทองของฟ้า โอ้ ความตื่น โอ้ย หานอนแล้วอยากได้กาแฟจักสามแก้วเด้ พุ้นแล้ว อันเพิ่นกินได้ เมื่อคืนนี่ก็จอดนอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม นอนก็บ่หลับ เพราะว่ารถแล่นไปแล่นมาพี่น้อง นอนข้างทางเมื่อคืนนี้ ตอนโยน ข้างทางเขียวชอุ่มพุ่มไสวนะคะ ไม่ได้แห้งแล้งเหมือนตะกี้แล้วนะคะ พอเข้าโหมดหน้าฝน เห็ดข่อยจักเป็นแนวใดเนี่ยเนาะ โอ้ย บ่แม่นเน่าถิ่มหมดแล้วบ่ ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้าของออสเตรเลียนะคะ ไม่มีอะไรน่าดูน่าชมหรอกค่ะ เห็นท้องฟ้ามันสวยแปลกดีก็เลยลงคลิปให้ดูนะคะ ท้องฟ้าทางนี้จะเหมือนท้องฟ้าที่บ้านเราไหมเนาะ แล้ว Doctor call me yesterday four five times, but why my phone not here? Not here.
'Cause you got it on silent. Why you got it on silent?
I don't know.
That's why you don't hear.
I feel nothing.
And you could be busy.
Oh, yeah, I forget. โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีของเช้าวันใหม่แล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เอาให้มันฮอด 5 นาทีก่อนเด้อ พอเป็นอีหยังก็ คลิป 5 นาทีนะ บ่ต้องคลิป 8 นาทีคือเขาดอก คลิป 5 นาทีของสาวแหล่แดนไกลนะคะ นะคะ โอเคค่ะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย